อย่างที่ว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จี ดี พี บ้านเราที่ผ่านมา สิบ กว่าเดือนแล้วนะครับตัวเลขการผลิตไม่กระเตื้องเลยแล้วเดือนกรกฎาคมนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ล่าสุดเลยทางด้านของโฆษกนะครับของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์คือคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์ท่านก็เป็นที่ปรึกษาประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยนะครับโดยบอกว่าจำนวนรถที่ผลิตได้ในเดือนกรกฎาคมก่อนนะครับจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยสิบหก คันลดลงจากมิถุนายนอันนี้ลดลงมันออนมันเนี่ยนะ สิบห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ และลดลงจากกรกฎาคมของปีที่แล้ว สิบเอ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายลดทั้งมันออนมันและเยียออนเยียคุณสุรพงษ์บอกว่าการผลิตลดลงค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะรถยนต์นั่งที่ใช้น้ำมันก็คือ ไอ ซี อี สันดาปภายในลดลงเยอะครับ สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากการเลิกการผลิตรถยนต์นั่งเพื่อการส่งออกบางรุ่นรถกระบะเองครับยังส่งยังคงมีผลผลิตที่ลดลงทั้งผลิตขายในประเทศและส่งออกลดลงไปเยอะ หกจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ และ แปดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามยอดขายในประเทศและยอดส่งออกที่ลดลงนะครับจากความไม่แน่นอนทางด้านการค้าโลกไปด้วยส่วนยอดขายรถยนต์ภายในประเทศกรกฎาคมครับมีทั้งหมด สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยกับสองคันลดลงจากมิถุนายนลดลงไปอีกนะครับ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถือว่าถ้าเทียบกันกับกรกฎาคมของปีที่แล้วคือปี หกเจ็ด ปรับตัวขึ้นนะครับ ห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถือเป็นการปรับตัวขึ้นแล้วถึง สี่ เดือนติดต่อกันนะครับทีนี้เรามาดูยอดขายรถยนต์นั่งโดยเฉพาะรถไฟฟ้าก็คือ EV ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นเข้าถึงง่ายขึ้นนะครับและก็มากกว่ารถใช้น้ำมันด้วยในส่วนการเติบโตของยานยนต์ไฟฟ้านะครับยอดขายเนี่ยสวนทางกับรถกระบะนะครับซึ่งรถกระบะเองตอนนี้ยังคงยอดขายลงต่อเนื่องมากกว่า สามสิบ เดือนไปแล้วตอนนี้เหลือเพียงแค่นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสอง คันปรับตัวลดลงเยอะ สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยปี หกสอง คือปีก่อนโควิด สิบเก้า นี้เนี่ยรถขายในกระบะในประเทศเนี่ยเดือนละ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คันเทียบเท่ากับ สามสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมนะครับที่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านกว่าคันทั้งนี้ครับด้วยความเข้มงวดนะครับถามว่าทำไมกระบะเจอหนักเพราะว่าความเข้มงวดในเรื่องของการอนุมัติสินเชื่อรถกระบะนี่แหละครับเพราะหนี้ครัวเรือนปัจจุบันก็ยังทรงตัวในระดับที่สูงเศรษฐกิจในประเทศเองก็ขยายตัวในอัตราที่ต่ำนะครับแค่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สองการลงทุนเอกชนก็เติบโตแค่ สี่จุดหนึ่ง แค่นั้นเองอุตสาหกรรมเติบโตแค่ หนึ่งจุดเจ็ด แค่นั้นเองนอกเหนือไปจากนี้ปัจจัยซ้ำเติมคือเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนครับลดลงเยอะสาขาพักแรมนะครับก็คือบรรดาโรงแรมต่างๆนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมอาหารเติบโตแค่ สองจุดหนึ่ง ต้องไปติดตามการลงทุนภาคเอกชนการท่องเที่ยวการบริโภคภาคเอกชนนะครับแล้วก็คาดหวังนะครับให้มีการผ่านงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกเก้า นะครับสิ่งเหล่านี้เองก็น่าจะสามารถช่วยให้เศรษฐกิจในประเทศเติบโตได้มากขึ้นกว่าปัจจุบันครับ
ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะทางด้านของคุณสุรพงษ์บอกว่ากรณีที่คณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะเพิ่งมีมติลดดอกเบี้ยนโยบายไปในการประชุมรอบล่าสุดนะคะก็เป็นการทิ้งทวนนะคะของทางด้านผู้ว่าเศรษฐพุฒิสุทธิวาทนฤพุฒิเนี่ยนะคะเรื่องนี้เองถือว่าทำให้ผู้กู้เนี่ยนะคะมีภาระดอกเบี้ยจ่ายที่ลดลงค่ะชำระคืนเงินกู้ได้มากขึ้นหนี้ครัวเรือนก็คาดว่าจะลดลงด้วยนะคะนอกจากนี้ยังขอบคุณทีมไทยแลนด์ค่ะที่สามารถเจรจากับทีมงานของผู้นำสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์จนได้อัตราภาษีศุลกากรนำเข้าที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคาดว่าจะดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศมาอย่างในบ้านเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้เกิดการส่งออกการจ้างงานจ้างแล้วก็สร้างรายได้ให้คนไทยมากขึ้นด้วยส่วนหนี้ครัวเรือนค่ะน่าจะลดลงจากการชำระหนี้ไม่ใช่ลดลงเพราะสถาบันการเงินไม่ปล่อยสินเชื่อซึ่งลดลงมาหลายไตรมาสแล้วอย่างไรก็ตามแม้ภาษีของทรัมป์ของไทยเนี่ยนะคะที่เราได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่าอาจจะมีความใกล้เคียงกับเวียดนามที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้าไปดูเงินบาทกับเงินดองเนี่ยนะคะถือว่าก็มีนัยยะเหมือนกันเพราะว่าเงินดองของเวียดนามอ่อนค่ามากดังนั้นจะบอกว่าเราได้เปรียบก็คงไม่ใช่ซะทีเดียวค่ะส่วนภาพรวมของตลาดรถยนต์ของบ้านเรานะคะในช่วงที่เหลือของปีมองว่าอาจจะใกล้เคียงกับเจ็ดเดือนที่ผ่านมาไม่ทรุดตัวไปมากกว่านี้เพราะว่าบอร์ดของ บี โอ ไอ ค่ะได้มีการเสนอเรื่องสิทธิประโยชน์การลงทุนต่างๆส่วนเรื่องของอัตราภาษีสหรัฐของไทยอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสู้กับคู่แข่งได้คาดว่าน่าจะทำให้ไทยส่งออกแล้วก็ไปยังทำธุรกิจกับคู่ค้าได้ดีขึ้นนะคะรวมถึงรัฐบาลประกาศว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีนี้ก็ต้องจับตาดูด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนการส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปค่ะเดือนกรกฎาคมนะคะส่งออกได้ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า คันตัวนี้ลดลงจากเดือนที่แล้วนะคะหรือว่าลดไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบ month on month แล้วถ้าเทียบกับปีที่แล้วเดือนกรกฎาคมก็คือแบบ year on year เนี่ยลดลงไปประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากการเลิกผลิตรถยนต์นั่งใช้น้ำมันบางรุ่นค่ะเพราะว่าจะมีการเปลี่ยนรุ่นรถโดยล่าสุดนะคะรถยนต์นั่งแล้วก็รถกระบะไฟฟ้ายังส่งออกในอีกเดือนนี้นะคะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดคันด้วยกันปีนี้ก็เลยเป็นปีประวัติศาสตร์ของบ้านเราค่ะเพราะว่าเราส่งออกได้ทั้งรถยนต์นั่งไฟฟ้าแล้วก็รถกระบะไฟฟ้านะคะดังที่รัฐบาลแล้วก็เอกชนตั้งใจร่วมมือกันให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ใช้น้ำมันควบคู่ไปกับยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อส่งออกไปยังประเทศคู่ค้าที่มีนโยบายและความพร้อมของโครงสร้างที่แตกต่างกันนะคะและยังยืนยันด้วยว่าตอนนี้ประเทศไทยยังเป็นดีทรอยต์ท็อป สิบ ของโลกนั่นเองอย่างไรก็ตามค่ะแนวโน้มเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนความเข้มงวดเรื่องการติดตั้งอุปกรณ์นะคะก็อาจจะมีผลนะคะทำให้เรื่องของการใช้พลังงานเนี่ยนะคะที่เป็นรถยนต์แบบสันดาปเดิมเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบเช่นกันนะคะแล้วก็ตอนนี้การส่งออกรถยนต์เดือนนี้ลดลงเนี่ยในตลาดเอเชียด้วยรวมถึงที่ออสเตรเลียโอเชียเนียแล้วก็อเมริกาเหนือนะคะเช่นเดียวกันกับในหลายพื้นที่นะคะแต่ว่าถ้าไปดูการส่งออกเครื่องยนต์ชิ้นส่วนแล้วก็อะไหล่เนี่ยยังคงส่งออกได้เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะส่วนยานยนต์ไฟฟ้าป้ายแดงนะคะประเทศ บี อี วี เนี่ยเดือนกรกฎาคมค่ะจดทะเบียนใหม่จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คันเพิ่มขึ้นนะคะจากเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วหรือว่า year on year เนี่ยนะคะ สี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนยอดจดทะเบียนสะสมประเภท บี อี วี ณ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมสะสมรวมนะคะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดพัน คันค่ะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วสูงถึงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเห็นเทรนด์ชัดเจนทีเดียวนะคะว่าเราผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าได้มากขึ้นนะคะแม้ว่าตัวรถยนต์สันดาปเองหรือว่าตัว ไอ ซี อี เองจะมีแนวโน้มลดลงก็ตามค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ